ก็พอเห็นคู่ต่อสู้มีอาการที่ขาพยายามเจาะขาเลยครับ แต่ว่าคนที่โดนขาก็พยายามเดินเร็วเข้าถึงตัวครับเตะเจาะคืนด้วยเตะเจาะคืนด้วยมีหมัดด้วยหมัดขวามาครับก้องไพร วงในครับ ถึงตัวครับตีได้ไม่ได้ครับยังตีไม่ถนัดก็เนี่ยครับ แยกมาก่อนแยกมาก่อนครับแล้วก็ลุยกันใหม่
ก็ดูว่าวงในนะได้เปรียบแน่นะครับแต่กว่าจะเข้าไปนี่โดนเจาะยางไปก่อนเอาเลยครับโดนอีกแล้วนะครับอย่าหยุดอย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับฉลามขาวนี่โอ้เริ่มจะได้ใจเริ่มเดินอีกแล้วดูว่าจะเน้นที่ฐานล่างเป็นพิเศษเอาแข้งขวาวงในก็พุ่งเข้าไปเลยนะครับจับในตีเข่า เอาโห ก็พยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกันตีไม่ถนัดกรรมการแยกก่อนครับ
ติดในเข้าไปครับอย่าช้านะเนี่ยเดินเข้าไปก็ต้องระวังขาไปด้วยครับเอาดึงหลบได้ครับก้องไพร ฉลามขาวก็ถีบเอาไว้ก้องไพรก็นี่เกลือจิ้มเกลือครับโดนขามาพยายามเจาะขาต่อยหมัดคืนไปครับ แต่วงในแกไม่ยอมให้จับเลยนะฉลามขาวครับนี่ครับเอาแหม่เอาจนได้ครับ พยายามว่ายน้ำเข้าไปครับตีซ้ายตีขวาครับ ตีเข่าขวาครับเด้งเข้าไปแต่ว่าแหม่ดูครับพยายามมีบิดสู้เหมือนกันนะครับฉลามขาววงใน
วงในนี่ดูได้เปรียบชัดเจนนะครับก้องไพรต้องพยายามเบียดให้ถึงตัวโอ้โหดูฉลามขาวก็วงในก็เสียเปรียบแต่ก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้อาศัยเหลี่ยมครับเอาละครับตีไม่ถนัดกรรมการแสนชัยโจ๊กเกอร์นะครับต้องแยกก่อนมาดูกันต่อตามกันต่อขยับเข้าไปฉลามขาวเน้นฐานล่างหรือเปล่าโอ้ต้นขานี่แดงเป็นปื้นไปเลยโอ้ยโดนอีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับโอ้เจ็บนะครับแต่ว่าไม่สนเลยครับหัวใจล้วนๆนะครับพยายามจะเบียด ปล้ำในตีเข่าโอ้ชวนทะเลาะอย่างเดียวทีมงานก็บอกว่าให้เดินให้ชนเข้าไป ดูแล้วครับเบียดเข้าไปเอาไอ้โอ้โห เอาแล้วครับคู่นี้นี่เร้าใจเลยนะครับขายเป็นของในนี่โอ้โหกองไผ่นะเหนียวแน่นนี่นะครับเบียดถึงตัวอีกแล้วนะครับพยายามจะเล่นในอย่างเดียวนอกไม่สนนะครับดูโอ้ฉลามขาวในก็เริ่มจะแก้เกมมาเหมือนกันนะครับมีลูกขวางแล้วก็แทงสู้ด้วยครับ
ก็ไม่ยอมให้แทงไม่ยอมให้ตีง่ายๆครับ พยายามลุยเข้าไปครับระวังช่วงล่างด้วยครับก้องไพรครับ
ไม่
เตะขวาคืนไปครับ
ดูครับ ไม่สนครับแต่ได้แต่ไปขอจับในอย่างเดียวครับทางด้านของก้องไพร ฉลามขาวครับ ล็อกหมุนมาเนี่ยครับใช้เหลี่ยมกินเหลี่ยมกินทรงครับเดี๋ยวดูครับว่าแผนของใครจะทำได้ดีกว่ากันครับนาทีนี้ยกที่4ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญครับเอาเตะขวาไปครับโดนคืนเหมือนกัน
โอ้โดนต้นขาไปเยอะเจ็บนะครับแต่ว่าอยู่ด้วยหัวใจนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่ายาฉีดก็มาแล้วนะครับ ไม่ต้องมองพี่เลี้ยงแล้วนะครับชนอย่างเดียวเอาโอ้โหดูวงในมัดวงในเริ่มตีฉลามขาวอย่านิ่งนะครับต้องโต้นะครับนิ่งเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องทันทีเหมือนกันครับ
โอ้โหบี้ไม่หยุดเดินสุดจริงๆครับทางด้านของก้องไพรแต่ว่าฉลามขาวเองก็ยังอยู่ในเกมของเขาดูครับจังหวะใน มีเหลี่ยมกดเหลี่ยมดึงแล้วก็ตีคาครับแม่
โอ้คือตอนนี้ยัง
โอ้โหเอาแล้วครับ
แหมตั้งเกมไม่ได้ครับ ดูครับจะทำอะไรก็ยังอึดอัดไปหมดแล้วครับเกมของก้องไพรครับ ฉลามขาวแกดูครับ พยายามรัดพยายามขวางเอาไว้ครับแต่ก็ต้องลุยต่อแล้วครับก้องไพรครับ อัดฉีดนี่เบื้องต้นนี่5กำปั้นเลยนะครับ โดนเตะเอาไว้ครับถ่ายไปแล้วเตะซ้ายพื้นหมัดขวาเอา ฮึดเข้าไว้ฮึดเข้าไว้ครับ แทงไม่แทงตีไม่ตีครับ
ก็ต้องลุ้นกันนะครับไม่ต้องมองแล้วครับพี่เลี้ยงนะสั่งเดินอย่างเดียวอยู่แล้วเบียดเข้าไปจับ ปล้ำตีนี่แต่ว่าขานี่เจ็บนะครับก็เลยทำให้มีอุปสรรคพอสมควรเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ แล้วนะครับ เบียดเข้าไปต่อยหมัดปล้ำใน โอ้ฟันศอกด้วยนะครับมีมาครบแล้วนะครับมีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดแล้วนะครับก้องไพรเอาวงในตี โอ้เสียงเชียร์ก็ยังรออยู่นะครับแต่ฉลามขาวไม่ยอมให้ตีง่ายๆนะครับลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้ก่อนมีหมัดด้วยโอ้ไอ้หมัดนี่ก็ออกแรงๆเอามาดูวงในนี่สู้ด้วยนะครับต้นนี้ดูว่าทำท่าจะสู้ไม่ได้นะครับวงใน
โดนถีบไว้ก่อนครับก้องไพรครับนี่ครับแม่กระโดดกระโจนเข้าหาเลยครับ แต่พอถึงตัวแกนี่โดนขวางหน้าไว้ครับ คิดว่าจะตีแต่ก็จะไม่ยังทำไม่ได้ถนัดถนีเท่าไหร่ครับ นี่ครับมีแข้งเตะสกัดมีหมัดคอยดักเอาไว้ครับฉลามขาวครับ
แต่ก็ยังไม่หยุดครับแต่ว่าพอเดินเข้าไปสุดแล้วมันทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันครับ เหนื่อยครับนี่นะครับเป็นประสบการณ์ที่ดีครับต้องเรียนรู้ต้องขึ้นมาเก็บเอาเองบนเวทีครับ นั่งดูทีวีอยู่บ้านนี่ไม่มีประสบการณ์เพิ่มครับคุณเอก ต้องขึ้นมาโดนเตะแบบนี้ครับ
ถ้าไม่โดนไม่รู้ใช่ไหม
อยากโดนอยากมีประสบการณ์ไหม
<laughs> ไม่อยากมีประสบการณ์อันน่าเจ็บปวด
ไอ้พวกเรามันผู้บรรยายเราไม่อยากมีประสบการณ์เจ็บๆอยู่แล้วแต่ว่าน้องๆนักมวยจำเป็นต้องมีประสบการณ์แบบนี้แหละครับ ไม่แพ้ก็ชนะครับ สิ่งสำคัญคือรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับนี่คือหัวใจของเกมกีฬาครับ
ช่วงปลายแล้วครับยกสุดท้ายนะครับ เนี่ยเกมต่อไม่ติดครับวงในครับ โดนดักเอาไว้ตลอดครับ ต้นนี่โดน เจาะล่างด้วยนะครับ ก้องไพร หมดยกสุดท้ายครับ ก็ดูจากภาพการชกแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ ก็ไปที่มุมแดงครับฉลามขาวอเทพสุภาครับ ก็เอาชนะคะแนนไปได้นะครับ